ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม มาอยู่กับผมนะช่อง YouTube คิง ผักกางมุ้งนะ ในคลิปนี้เรามาดูแมคโคร KOMATSU นะครับ พี ซี หกสิบนะครับเล็กไปกี่ดู กับทีมงานโซฟาวารีรัตน์นะครับ ประวัตินี้ก็ เปิดแปลงนะเปิดแปลงใหม่นะ เปิดมาได้ห้าวันแล้วนะแปลงนี้ ยังยังวนอยู่เลยนะแปลงนี้ ในแปลงก็มีคูโบต้านะ พี เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์นะลากไม้นะ แปลงนี้ก็ใช้ ดีห้าศูนย์นะครับ ดีห้าศูนย์นี้ล้มแล้วก็ตัดโคนนะครับใช้เลื่อยยนต์ศูนย์ศูนย์ตัดโคนนะครับแล้วก็ลาก ลากรถไถนะครับ เพราะว่าแปลงมันเปียกนะครับฝนตก หกล้อก็ไม่ได้นะครับ เราได้เฉพาะ ที่ดินแข็งนะครับ ก็มาดูคุณปูนะครับถือว่าเป็นคุณปูนะครับโกมัตสุรุ่นหนึ่ง ปีสี่หกสิบ ก็กีบปลายไม้อยู่นะครับ กีบปลายไม้ยาง ใส่ฟอร์วูดนะครับ FR สองหนึ่งศูนย์นะครับ ISUZU พอช่วงนี้เราก็ไม่ได้ถ่ายทำนะครับ ไม่ก็มีคลิปลงเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ช่วงนี้ระบาดเยอะนะครับโควิด นี่ก็มาจัดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ด้านนู้นก็มี KOMATSU นะครับ พี ซี หกสิบ ใส่หัวคีบด้วยนะครับด้านนู้น เดี๋ยวเราจะดูกันนี้ก่อนนะ กันนี้ก็เป็นหัวสามเหลี่ยมนะครับ หรือว่าเป็นต้นตำรับนะครับของ KOMATSU รุ่นหนึ่งนะครับ มีดีอาตัวนี้ด้วยนะครับต่อซิ่ง เดี๋ยวเราตายกันนี้เราจะไปดูมาสุนะครับกันโน้นนะครับ กันโน้นติดหัวคีบนะครับ เดินในดินโคลนไม่อะไรนะครับ ช่วงล่าง ต้นลำดับก็เครื่องยนต์ก็ KOMATSU นะครับ ปั๊มก็ KOMATSU ในรุ่นนี้ปกติก็จอดกันหมดแล้วนะครับ เดินเยอะนะครับรถกิ๊บ เนี่ยครับเดินกิ๊บไม้แบบนี้นะครับ แม่รถรุ่นหนึ่งนี่ต้นตันนะครับ ระบบก็ไม่จุกจิกนะครับ ใช่แต่ก็เลือกใช้รถอ่า สมัยก่อนนะครับรถอ่ารุ่นแรกๆนะครับ นวลครับ KOMATSU พี ซี หกสิบ รุ่นห้านะครับ ตอนนี้ก็คีบไม้อยู่นะครับ นี่นะแปลงลมไม้นะครับ ต้องมีให้ครบนะครับบางแปลงก็มีแต่รถแมคโครนะครับรถแมคโครล้มแล้วก็คีบนะครับ พอบางโซนก็ไม่มีดีอาสุดีนะครับมีดีอาสุดีก็ดีไปอีกแบบนึงนะครับ ถือว่าการทำงานรวดเร็วนะครับ แม่ปูเรียวก่อนนะครับเพราะว่าดินน่วมนะครับ ปูเรียวไม้นะครับ เดินย่ำไปย่ำมาเนี่ยดินดินข้างล่างก็ ค่อนข้างที่จะนวลนะครับ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ